เฮ้ยบ้านมา
I have the spike. Get out of my way.
Oh yeah! Monster on the loose!
One enemy.
น้องคัดให้พี่ทีน้อง
I got the spike.
มาแล้ว โอ้
ไอ้ควาย เฮ้ย เกินไปเปล่า
Remember.
อ่า ฮะอ่ายี่ห้อทรงหลิงไตไหลปงหลูโต้หลูอะไรหลิงไตอ่ะนั่นแหละครับ ผมใช้ยี่ห้อนี้ครับ ไอ้คีย์บอร์ดลงมา
เสียงเฮียอะไรวะเสียงเพลงเฮียอะไร
ก็เสียงเพลง
เสียงเพลง เสียงเพลงอะไรอะ ไอ้เฮียมันเหมือนเพลงอินเดียไอ้สัตว์ใครเปิด
ก็เสียงเพลง
เฮียกูหลอน
หล่อนจัดน้องน้องหล่อนอะไรอะน้อง เอาไมค์ออกจากปากหน่อย ห่างๆหน่อย
Someone buy me, please?
ไงเสียงก็ชัดอยู่นะ
อมเข้าไปเลย
<laughs> อมเข้าไปเลยอ่ะน้อง
เอออมเข้าไปเลย
น้องก็เกินไปว่ะ น้อง
Spike's here.
อ่า จะเล่นบีเหรอ
เลยดีดีกว่า
ได้ดิ
เข้ามิดไหมเข้ามิด
ไม่ทันละ
ตูด
เดี๋ยวส่งสแกนเข้าไปมิด
Where are you?
ไม่มีอยู่มีอยู่ ตัวใกล้
อ่ามี
Obscuring vision.
มีไปเมื่อกี้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยครับ
สวัสดีครับแปดหมื่นคน
ติ๊กตอกติ๊กตอก วิไม่นอนกันหรอ อะไรไม่นอนกัน
เขาบอกเสียงควยอะไร
เฮ้ย
อ้าวก็ก็กลัว
<laughs> กลัวก็กลัว วางเป้าอยู่ครับวางเป้า
โง่ไอ้เหี้ย
โอเมอยู่ตรงนู้น
เห็นละ
Reloading.
ไปทางไหนของมันนะ
ออกนอกอารามบอทว่ะ เดินเข้าไปเลยเอ้ยนี่ไงโอเมน
Find you.
Placing swarm grenade.
เฮ้ย
Marked one.
สแกน fail อ่ะ
ออกเจ็บ
ไม่เกี่ยวว่าจะโยนลูกสูตร
อุ้ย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 
<laughs>
Enemy spotted B. Placing swarm grenade.
ปาไปข้างใน
Swarm grenade out.
โซ
เสกโลโซ เสกโลโซ
เอ้ยขอ
Blocking vision.
รอได้รอได้รอได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเวลาเหลือเวลาเหลือรอ heaven อยู่รอ heaven อยู่
อยู่เลยอยู่เลย
Thirty seconds left.
รอ heaven อยู่
เฮ้ยอย่าเบียดเดี๋ยวแอตตาไอ้ควยมึงเดินไปดิ
ใครข้างหลังคะอ๋อ ผีนางรำในห้องครับ heaven มี heaven มี Omen อยู่ heaven
Enemy down.
โอ้เอ้ยอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ยเจ็ดอยู่ข้างหลังเออ
Last player standing.
เออ เออเออ เออเออ
แดบแดบสไลด์ยิง
ไอ้เหี้ยแอตตาแม่งหัวควยชิบหายไอ้เหี้ย
<laughs> แดบ
That moment is gone.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แดบสไลด์ยิงคืออะไรอ่ะ
Here. Here.
อ่ามันแดบสไลด์ยิงอ่ะเราแบบแดบข้างแล้วปุ๊บมันก็ยิงอ่ะโอ้โหเกินไปแต่มันยิงไม่ โดน
Go, go, go.
โดนเฟดเอ้ยโดนเสก
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปเกโค
Plant the spike, Wings.
หลบหลบ
Bring them down.
Reloading. Spike stick.
พลังงานหมด
Thanks, little man.
อยู่นี่ตัวหนึ่งนะ
Enemy A.
เฮ้ยยิงไม่โดนกันเลยเหรอเอาดี
โอ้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 
Reloading. Go, go, go! Where are you? Reloading.
เอาเอากูโดนขัง
Mark two.
โง่น้อง
Bring them down. Found one.
โอ้ยพี่เจ็บน้องพี่เจ็บยื้อได้อยู่
ร้อยมันกูได้ร้อยมันกูได้
ไม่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 ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว เรียบร้อยแล้วน้องมันหมดมันจบแล้วน้อง
Reloading.
เพื่อนสมองแล้ว ปลาอะไรอ่ะเคียโคปลาอะไรอ่ะ รอให้เว้นรอให้เว้น เข้าอ่ะ
Satisfying.
สวย
เอ้า กลัวก็กลัว
Gotta go.
ก็ก็กลัว
โอ้ยกลัวก็กลัวเข้าหัวเหมือนกัน กลัวก็กลัว
โอ้โห
เนี่ยมันทำอะไรอ่ะโอ้
เจ็ดแม่
นี
Player standing.
่
หลังมาโอ้ยจบเลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะสวัสดีครับ เจโคมาละ
Placing sentry.
โอ้
Spike is down.
Spike down B.
เอาบอลมาดิ
I have the spike.
เออ
rotate ได้
เจ็ดมาละ
rotate rotate rotate
ลองโอเมนมาบ้านนะ
มีสแกน mid นะสแกน mid นะสแกน mid
Where are you?
มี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  mid มี mid มี
มิดมีมิดยู มาแล้วละตรงนี้สองตัว
mid อยู่ล็อกความกันพร้อมกัน
ตรงนี้นะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วมาพี่มาแล้วพี่มาพี่ล็อกซ้ายอยู่ ล็อกขวานะล็อกขวา
ล็อกเมลเทน
<laughs> เป็นเราวิ่งเหรอ
Thirty seconds left.
เข้า A short นะ
เข้าเลย
เดินเดินเดิน รอ wall ตกรอ wall ตกเฮ้ยทันไหมวะโดดไปได้ปะ wall มีรั้วเนี่ยแต่โดดไม่ได้วะ
อ้าว โอ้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 มาดิ
Where are you?
ไม่ทันน่ะน้อง
Ten seconds left.
save ก็ได้ save เลย save เลย save เลยไม่ทันไม่ทัน
Last player standing.
มาแล้ว
อืม
Need help figuring out how?
<laughs>
Just ask.
ไม่ทัน กลัวก็กลัวแต่ไม่รู้ทำไม เช้าเลย
ต้องหาเกมอื่นเล่นแล้วไอ้อะ
<laughs> ทำไม
ตี้เราไม่เล่นแต่วาโลน่าเบื่อ
จะเล่นเกมอะไร
ไอ้นี่ปะล่ะ ไอ้กูดักอะ
Uh, Gekko spy.
I'm out of here. Where are you?
สแกนมิดเลยจบ
เอ้า
กลัวก็กลัว
อุ้ยหัวมันลั่นนะหัวมันลั่นนะ
อย่างนั้นเลยเหรอใช่แหละ อ๋อ สเปกเตอร์
เราระวังมันมาตรงนี้นะ
สแปมอยู่
ล็อกไซด์อยู่
Take this! Concealment!
มันบายมามันน่าจะเดิน
พลานอยพลานอยพลานอย เจ็ดแดบไปแล้ว
เจ็ดบิตไปละ ไอ้เหี้ยนีออน
Spike down B.
เฮ้ยบ้านมา
I have the spike. Get out of my way!
One enemy remaining.
เฮ้ยกูโดนกู โดนกูโดนกู
My ult is
Oh,
โดนกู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 
หลังเข้าเหรอ
nice.
โดนกูโดนกูโดนกูโดน
หลังเข้าเหรอ
กูโดน
Last player standing.
มันมายังมายัง
อยู่บ้านอยู่บ้านเอออยู่อยู่นี่อยู่นี่
Spike planted. Where are you?
อยู่นั่นแหละมันไม่ไปไหนหรอก หรือไม่มันก็มาเออตรงนั้นแหละเล็งไว้ เลือดเต็มนะ
โอ้โหน้องไม่ยิงช่วยพี่เลยเหรอ
กูโดนอันติมันเนาะ
มามา
มันใช้นั่นกู้เออตัวตุน
โอ้โหไม่ทัน sorry bro sorry โอ้เมื่อกี้พี่ป่าไปสี่อ่ะน้อง
Can I?
sorry bro ฉันเมื่อกี้แบบพี่โคตรเท่อะน้อง
จริงเหรอ
<laughs> ก็พี่หันไปปุ๊บพี่แบบปาดเลย
เข้าเอดีกว่า ล็อกเก็ตโก้
Spike drop.
มาล็อกแล้วล็อกแล้วเก็บเลย
Go, go, go. My ultimate is ready. Spike is here. Initiated. I
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราปาดเดี๋ยวเราปาดเดี๋ยวเราปาดเมียนติ
Drop. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. Placing swarm grenade.
มีสักมีอันตินะมีอันตินะเดี๋ยวอันติเดี๋ยวอันติ ความจริงชื่อไหนพี่อ้าวตกลงชื่ออะไร
เออเนี่ย
อันตินะ
Mare Jackson! They're blocking.
เอ้ยมันกู้ตอนไหนวะไอ้เหี้ย
มันเอาไอ้นี่มันเอากู้โอ้ย โอเมนแฟนโอเมนออฟ
Fear your weapon. No charges.
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ยินเสียงกูเหี้ยเลยเลยเมื่อกี้
โอเมนออฟ เออมันยิงกันกระหน่ำจัดอะ
ไอ้เหี้ยตูมตามตูมตามกูนึกว่าอยู่ในสงครามโลกไอ้เหี้ย
<laughs> ตูมตามตูมตามเลยวะ ชื่อไหนครับอ๋อชื่อไหนเหรอโอเคโอเคจะได้เลขถูก
Go, go, go!
ย้ำบีเลยค่ะนะย้ำกดบี เฮ้ยเอาดีดี
Move!
เอา
ย้ำอยากจะย้ำอีกสักครั้ง มันมีออฟนะ
I'll find you.
นั่นแหละประเด็น
นี่ไง
เดี๋ยวพี่ตี mid โอ้โหเรา Vandal ด้วย
Spike down B.
İyi geceler.
เฮ้ยอย่าพีคนะ
บอกใคร
บอกอัตตา
Omen ตาย Omen ตาย Op ตก Op ตก
That makes three.
Op ตกแล้วเข้าดิ
เข้าไม่ได้มันดันมา
โอ้ Gekko Gekko mid Gekko mid เล่นดีเล่นดีสองตัว
เล็ง
Last player standing.
ระวังระวังโดนดันจากหลังนะ
สวย
Gekko หลัง Gekko หลังเรียกว่าเราเหรอพี่ชายใช่ครับ
Killed.
Gekko โอ้โหน้องชายน้องทำไรอะน้องพี่ร้องแล้วน้อง
โอ้ มึงบอกเราโดนดันหลังกูก็ รีบเดินไงเหี้ย
Boş yapmayın. Keep fighting.
ก็ไม่รู้ก็บอกก่อนไงบอกว่าระวังหลังนะ อะไรพี่พูดถูกไหม
ดีเฮียออฟวัดกูไหม
<laughs> น้องน้องใจเย็นน้อง เต็มเลยเล่นเลยเล่นเลย พอพี่แยก
ควย
เฮ้ย
Spike down B.
เอาดี
มันดันมาถอยเถอะถอยเถอะ
มีกี่ตัวมีกี่ตัว
สี่ตัวครบเลย
ครบเลยเหรอ จริงจังนะ
โอ้
ชิป
ออฟตกออฟตก
อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยหล่ออุ้ยขอบคุณครับ
อ้อ
ชื่ออะไรอ่ะขอบคุณครับที่ส่งดอกกุหลาบให้
มันดันมาแล้วมันดันมาแล้วมันอยู่นี่แล้ว
ดันอะไรอ่ะมันอยู่นี่
ไม่ตัวเดียวแต่อีกสองตัวเลน่ากับเจฟไม่อยู่นี่
Bring them down.
สวยสวยเก็บออมมาเก็บ
Ready.
เอ้ยมันเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว
Where are you?
แอตตามึงเดินดิเฮียแอตตารอพ่อมึงตัดริบบิ้นเหรอสัตว์ อย่า อย่าอย่าวัดอย่าวัดสวย
One enemy remaining.
ออฟตกแล้วออฟตกแล้วเหลือตัวเดียว
Last player standing.
อยู่ตรงไหน
ไม่ไม่อยู่ขวาอยู่ขวาเออ เก็บออฟนะออฟวัดนะ ออฟดีกว่าไหม
มันเล่นเวลา
Ten seconds left.
We'll catch them.
อยู่หลังอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเอออยู่หลังนั้นนะ
Clutch.
โอ้โหไหนออฟอะ Vandal น้อง
ไอ้เหี้ยออฟแม่งตกนี่
Pry open their minds. Find the weakness.
sorry bro
เว้ย
น้องทีมเราเล่นอะไรอะน้องน้องดูดิ Gekko สองแปดอะน้อง
เดินมิดดีกว่าไหม
พี่เดินหลายรอบแล้วน้องพี่เดินดันเดินแยกเดินแยกไหวแล้วนะเดินแยกจนพี่มันจะแยกยังไงแล้วเนี่ย
เข้ามิดดีกว่าว่ะ
เป็นสแกนที่แบบ เล่นๆเหมือน duelist อะ
They are mine.
สวัสดีทุกคนครับเข้ามาพูดคุยได้นะ
Where are you?
Oh yeah! Monster on the loose!
สแกนไม่คุ้มเลย
Gotta go.
เอ้ยเกโกะโดน
ไม่โดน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 
Come here, take them!
Spike down A.
Going down.
แตก
Three no more.
โอดินตกโอดินตกโอดินตก
I have the spike.
อันตีไม่คุ้มเลยมามามามันมาเอเต็มอ่ะสวยเจ๊เจ๊ตรงนี้เจ๊ตรงนี้
อยู่อยู่อยู่ในเออ
One enemy remaining. Last player standing.
เอ้ยโอเมโลโอเมโลน้องโอเมโล
อยู่ไรอยู่ไร อยู่ไร
Spike down A.
เอลิงเอลิงเอลิงโดนไปร้อยร้อยห้าร้อยห้า
Sentry.
น้องคัดได้พี่ที น้อง
I got the spike.
มาแล้ว
My ultimate.
โอ้
ไอ้ควายเอ้ยเกินไปเปล่า
หนึ่งพันใจไปครับอุ้ยขอบคุณครับถ้าหนึ่งพันบาทก็จะดีกว่านี้นะ <laughs> หยอกหยอกเข้ามาพูดคุยก็ดีใจแล้วโอ้โหน้องหยิบโอดินมาเลยเหรอ
Remember, your only You have
อืม
Reloading. Anyone feeling generous?
ต่อเปิดได้ พี่หน่อยดิ
ไม่ให้ได้ปะ
อ่าก็เกินไปว่ะน้องพอดีว่าพี่ไลฟ์ TikTok น้องพี่ด่าน้องไม่ได้
นี
คำแซ่บ่เชื่อน <laughs> ไม่ไม่มันหาจัดอ่ะพี่แก
Reloading.
ขอโทษรั่วพี่แกจะรั่ว
อะไรเมื่อกี้นะ
เออเล่นเกมอะไรเหรอครับ Valo ครับ
ช็อตโดนบอทยิงอะนะไอ้เหี้ย
เออโคตรปั่นอ่ะ
Concealment! I'll find you.
โอ้กูมากูมัวแต่มองแมปไอ้เหี้ย
วิปืนลั่นวิลั่นอ่ะมาเต็มมาเต็ม
Spike down B.
เกโก้ออปชั่นเยอะมาแล้วดันมาแล้วปืนปืน
เป็นไรล่ะ
อ้าวเอ้ยหัวลั่น
One enemy remaining.
ข้างบนเลยข้างบนเลย
โอ้โหย
Clutch.
เอ้ยจะตายพี่ใส่แว่นตาของอะไรครับพี่เขาไม่จ่ายดิพูดไม่ได้ครับเขาจ่ายเดี๋ยวพี่ค่อยพูด
มือนิ่งๆหน่อยเรามือ บอกเขาไปว่าวัดสัน
ใช้แว่นตาของสลิงตรงเหมยโตโหลตู้หลีตังไหลอ่ะนั่นแหละครับอ่าฮะอ่ายี่ห้อทรงหลิงไตไหลปงหลูตู้หลูอ่ะเหลง ไตอ่ะนั่นแหละครับผมใช้ยี่ห้อนี้ครับ
Where are you? Concealment!
มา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 ดันมา รอมาอยู่รอมาอยู่ เกโคไม่ยิงอ่ะ
Enemy in attacker spawn.
เอ้ยเกโค
บ้านหนึ่ง
What Gekko
Spike down B.
What are you doing?
Last player standing.
โกโก้กลัวอีกแล้วกูอีกแล้วเหรอ
อ่าไม่ไม่พูดครับไม่พูดไม่พูดยี่ห้อครับพอดีว่าเขาไม่จ่ายอ่าเลยไม่ต้องพูดก็เลยพูดไม่ได้ <laughs> เราเข้าใจข้างหน้ามีปัดโอ้ตายแล้ว
Thirty seconds left.
ปัดโอ้น้องฟังพี่นะพี่อยากจะเอาฟักลูกตามาล้างสไลด์อ่ะน้อง
เมื่อกี้เห็นไหมไอ้ เหี้ย
Last round in the half. Buy what you need.
อยากจะให้ไลออดเอานั่ง ออกว่ะไอ้เหี้ย
Otherwise, we're going to be very.
<laughs>
เปลี่ยนเป็นยองได้ป่ะโกเอโกเอ
ยองก็ยองไม่ใช่มันก็มียองเว้ยเดินยองย่อง ย่องยองยอง
I have ultimate I have ultimate
โกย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  bro โกยอาตาโกย
ดูมันนั่งสมาธิเลยอะ
นั่งสมาธิอยู่ไงเข้าฌานเข้าฌาน
I'll find you.
ระวังนะมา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 สวยน้อง
ดันมาดันมามาดันมา
ตามมาตามมา
Nightmare, take them!
โอ๊ยหลังมา
โอ้โห
Spike down, attacker spawn.
รั่วจัดอะเมื่อกี้
Last player. Flawless.
โอ้โอ้ อันติเมทกูไม่ได้ใช้โอ้
โอ้ยสามสิบสองสามสิบเอ็ดนีออน
กูอุ่นเลยว่ะ
ดูเอลลิสจริงไหมเนี่ยจะว่าตายรายวันหนาไปเออ่ะน้องน้องก็อยู่กะน้องก็อยู่กับต้าแล้วกันนะน้องนะเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยครับเข้ามาพูดคุยกันได้
ไอ้นีออนเฝ้าอยู่
ขอให้โชคดีนะน้องนะ เดี๋ยวพี่กันเองวิขอบคุณที่กดใจให้ครับขอบคุณครับเข้ามาพูดคุยได้นะตอนนี้สูตรอะไรอ่ะลืมแล้ว
สูตรรูเตี๋ยว
เสียวอืม
Find you.
อ่าหลุดเลย <laughs> ปีฟีแค่เซียวเลย <laughs> สูตรรูเตี๋ยวว่าซ่านเพื่อเราฟังนะทีมันไม่ไปเอสแกนเฟล
บีบี
สู <laughs> ตรรูเตี๋ยวก็ไปทีเฟลรั่วเลย
โอ้โหโอ้โห้
โอ น้องมันมาลืมอ่ะน้องมาลืมเลยน้องเจ๊เข้ามาแล้วน้องเจ๊เข้ามาหอ
โอ้โห อ้ออ้อ
Spike planted. Yeah.
โอ้โหสองสองชูหอชัว
โอ้โหเดี๋ยวแม่งป่าดิ
Last player standing.
<laughs> What are you doing my team? What the play?
ไอ้เหี้ยเกโกะ
Amateurs. Let's go.
ไอ้ไอ้เกโกะแม่งกลัวปลาไม่โดนเฮียแม่งเดินเข้าไปในบอมแม่งจอดหน้าบอมแล้วเกโกะอีกตัวแม่งยืนอยู่หน้าบอมเฮียกูอย่างชอบเลยว่ะไอ้สัส
จะรั่วเกมแรกก็รั่วแล้วอ่ะ
เฮียอะไรวะเนี่ย
อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์จริงนะเนี่ย What do you play my dream? แล้วไปอยู่อะไรสองคนตรงนั้นอะเงาเหรอฮอฮอ
แล้วมึง
มีฮอมีฮอ ล็อกคอล็อกคอดิล็อกคอ
Planted.
เราไปได้เอ้ยเดินเข้าไป กูตาย
Enemy down.
I'll find you. Last player standing.
โอ้ ย
Wait.
ใครสั่งใครสอนให้เล่นเอเลียสไว้
Match point.
ทำไมเราจับคู่กันแล้วจับโดนทีมอะไรก็ไม่รู้แต่ละตัวไอ้เหี้ย ก็เลยจะเชื่อว่ะ ไม่ไหวไหว เว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
Stay away.
สติหลุดแล้วอะเล่นงี้สติหลุดจริงนะเนี่ย
เฮ้ยเจอแต่ละตัว บีไมกะ
มันดันอยู่แล้ว รอรอเลยรอเลยสองตัวแดง <laughs> น้องพี่มาแล้วน้อง
Bring them down. Bomb grenade out. Bring them down.
Spike planted.
สวย
One enemy remaining.
เล็งให้อยู่ยังเล็งให้อยู่
เล็งอะไรมันตายหมดเอ้ยมันในเนี่ยหมดแล้ว อุ้ย
Flawless.
ช็อปปืนกันใหญ่
<laughs> ช่วงช็อปปรุงช็อปปืนเฮ้ยจะเอา Vandal อ่ะแต่ว่าเกโคออฟแล้วอ่ะ
Check, we feeling good? Hope so, hope so.
โอบโซโอบโซ อันนี้น่าจะมา A นะเพราะว่ามัน B fail แล้ว หรือไม่ก็ดัน
อืมมันย้ำบีย้ำบีฉันอยากจะย้ำอยากจะย้ำอีกสักครั้งอะ
B อีกรอบหนึ่ง <laughs>
อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอนั้นมั่นใจอะ
ตอนเนี้ย <laughs> อยากจะอยากสักครั้ง
แล้วต่อให้นานให้นานสักเท่าไหร่อะไอ้เหี้ย รัวไหมล่ะ
I'll find you.
เงียบ
มันดึงมันดึงให้เราบุกแล้วนีออนมันก็บุกไปแล้วนั่นไง
นี่ไง
เอวะ
เอเกโคโลเกโคโลเกโคโล
Oh yeah! Monster on the loose!
เมื่อเลยแล้วบอกว่าไปบี นี่ก็เมื่อเลย
ตั้งป้อม
โอ้ โอ้ nice ย้อนมาแล้ว
ตั้งประวิตร
<laughs> ตั้งป้อมประสาน อย่าตั้งเลยถ้าโบวิดอะจริง
รอ
เป้าต่ำเรียบร้อยแฟงหลังแฟงหลังแฟงหลังข้างหลังมาข้างหลังมาหันขวาหันขวาเจอเลย ผีฟังปะเนี่ย
Flank flank คิวจอย flank.
Spike planted.
One down.
เอาอะเอเลียส
มาดิ
Last
<laughs>
One enemy remaining.
โอ้
Attackers win.
ได้ใจโบ โอ้
ใหญ่กดเจ็ด กดเจอฝั่งตรงข้ามไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีอะไรพี่พลอย อ่ะ พี่พลอยชอบกินชากรีนเหรอมันคืออะไรอ่ะ
ชาเขียวอ่ะ
แล้วทำไมเขาต้องเขียนว่าชาแล้วก็กรีนอ่ะ <laughs> นี่ครับผมอยากให้ดูอะไรครับทุกคนดูดูครับดูของผมอะ ยิ่งเล่นยิ่งลดยิ่งเล่นยิ่งลด นี่ครับดูครับแหมตึงจริงเชียว เฮ้ย ที่หนึ่งในกระดานน่ะ <laughs> แต่ไม่ชนะดิ อย่างที่ว่าแหละครับ ต่อให้ทำดีแค่ไหน คนที่ใช่ ก็ไม่จำเป็นต้องพยายาม <laughs> โอ้ยกูดู <laughs> ดูสกอร์แล้วเนี่ยท้อเลยว่ะพี่ แดงแป๊ดเลยน้อง
หืม <laughs>
นี่คิดว่ามีขายสตรอเบอรี่มาน้อง